แอบพากย์มังงะ สุดยอดพ่อบ้านเซียนแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ สามสิบเอ็ด ช้างจริงตระกูลเจียง เสี่ยวจั่วเอาของขวัญมาหรือยัง ไม่ต้องห่วงครับพ่อ อยู่นี่ไง ชิลลี่ พวกเราเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยหาโอกาส ได้ครับ <laughs> เป็นเกียรติของพวกเราจริงๆครับ ที่คุณอุตส่าห์มา แถมยังมาให้ของขวัญล้ำค่าขนาดนี้ เชิญข้างในเลยครับ หืม <laughs> เดี๋ยวก่อน เจียงจื่อหยาง จะทำอะไรอีกล่ะ ของขวัญที่พวกแกเอามามันไร้ค่าทุกปี ปีนี้ยังกล้าเอามาอีกเหรอคุณทวดอีกให้เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าคิดว่าให้ขยะมาไม่กี่ชิ้นแล้วจะกลับตระกูลได้นะ เก็บขยะของแกแล้วใส่หัวไปเถอะ อย่ามาทำให้ตัวเองขายหน้าอยู่ที่นี่เลย เจียงจื่อหยางลูกชายคนโตของประมุขสกุลเจียง เฮ้ย เจียงจื่อหยางแก เฮ้ย คู่พ่อลูกที่โดนไล่ออกจากตระกูลเมื่อสิบปีก่อนเหรอเนี่ย แต่ก็ยังเป็นคนของตระกูลเจียงแหละนะ ตามหลักแล้วก็มีสิทธิ์มาร่วมงาน พี่ชาย ไม่ลองดูก่อนเหรอ ว่าปีนี้เจียงจู้เอาอะไรมาเป็นของขวัญน่ะ <laughs> มีอะไรน่าดู คิดว่าผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลเราจะต้องการของที่มันเอามาเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มัน เฮ้ย หรือว่า ว้าว ยกลิงหลงเลือดเจ็ดสีนี่ แล้ว แล้วเอ็งทำไมตาเหล่ไปทางนั้นวะ <laughs> คุณชายเจียง ถ้าพวกเขาไม่ต้องการ ขายมันให้ฉันก็ได้นะ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอของดีของหายากขนาดนี้ ไม่เสียชื่อสกุลเจียงเลย เฮ้ย ยกเลือดหลิงหลง ของวิเศษที่ช่วยให้อายุยืนในตำนานเนี่ย <laughs> ทุกท่านใจเย็นก่อนครับ เมื่อกี้ผมก็แค่ล้อเล่นกับเจียงจั่ว ไปอย่างนั้นเองล่ะครับ ไหนๆก็อุตส่าห์หาหยกเลือดมาเพื่อแสดงความจริงใจ พวกเราจะรับไว้ก็แล้วกัน แล้วฉันจะเข้าไปได้หรือยังล่ะ ทิ้งของไว้ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปซะ ไปไป ปากบอกว่าไม่เอาไม่เอา แต่การกระทำนี่ชัดเจนเชียว เพี้ย เสียงเบาหน่อยเถอะไอ้ลูกบ้า คนอื่นเขาได้ยินเข้าจะทำยังไงฮะ <laughs> เสี่ยวชินไปหาที่นั่ง นั่งรอก่อนเลยนะ พวกเราจะเข้าไปทักทายประมุขของตระกูลสักหน่อยนะ ได้ครับ งั้นผมรอแถวนี้นะครับ สกุลเจียงในฉางจิง connection ซับซ้อนมาก มีทั้งนายทหารใหญ่ พ่อค้า นักธุรกิจโมเดลยักษ์ แถมยังจะ กุมชะตาของประเทศไว้อีก เจียงจั่ว อยากกลับมาตระกูลใหญ่คงไม่ง่ายจริงๆ พี่ชิน พี่อยู่นี่เองหาตั้งนาน หืม ทางนี้พี่ชิน สวีหยินหราน เขามาด้วยเหรอเนี่ย นายก็มาด้วยเหรอ <coughs> ก็ตระกูลเรามีงานที่ทำร่วมกับสกุลเจียงนิดหน่อยนะ คนที่บ้านก็เลยสั่งให้ฉันกับพี่ๆมาร่วมอวยพรทุกท่าน ดีจริงๆ ที่นายอยู่ที่นี่ ฉันจะพาไปเจอพี่ชายกับพี่สาวของฉัน พี่ใหญ่ พี่ นี่แหละพี่ชินที่ผมเคยพูดให้ฟังบ่อยๆนะ สวีซืออยู่ คุณหนูรองตระกูลสวี เฮ้ย คุณคือหมอที่ช่วยชีวิตน้องชายของฉันไว้เหรอคะ อีใครวาดวะเนี่ย วาดได้ดีมากเลย ผมชื่อชิลลี่ครับ ยินดีที่ได้เจอ สวีเฉียง ลูกชายคนโตของตระกูลสวี นี่พี่ใหญ่ของฉันเอง สวีเฉียง หืม หืม อะไรเหรอหมอชิน บนหน้าฉันมีอะไรติดอยู่หรือไง <laughs> ขอโทษครับที่เสียมารยาท ติดนิสัยเวลาทำงานนะครับ หืม นิสัยเวลาทำงาน หมอชินรู้สึกว่าฉันกำลังป่วยงั้นเหรอ ถ้าเดาไม่ผิด พี่ใหญ่น่าจะเพิ่งกลับมาจากการทำภารกิจใช่ไหมครับ ใช่ พูดต่อสิ ถึงคุณจะดูเข้มแข็ง แต่ก็ได้รับบาดเจ็บ และความเหน็ดเหนื่อยสะสมจนร่างกายรับไม่ไหว ร่างกายของคุณตอนนี้ไม่สามารถรับภารกิจที่อันตรายได้อีกแล้ว ฮะ พี่ใหญ่ พี่ป่วยเหรอ และถ้าคุณยังรีรอต่อไป ก็อาจจะเป็นโรคนี้ตลอดชีวิตก็ได้ อ้าว จบตอนแล้ว แต่พี่สาวไอ้นี่วาดได้ดีมาก งานดีงานดี จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม